พี่พี่เอายำมะม่วงให้ก็ได้บ่ต้องตำก็ได้ง่ายดี
บ่ตำบ่
เออ ง่ายดีเอาอายำยำยำมะม่วงแซ่บๆเด้อใส่หัวหอมอ้าวว้ายเที่ยวว้ายลืมไม่เป็นไรผ่านไปแล้วก็ผ่าน
ทานแล้วแม่นบ่อืม
จ้า อาดผงนัวแหม
พริก นิดเดียว
คือคักแท้
เราเด้อว่าบ่ใส่หลาย
ว้ายบักพริกนิดเดียว
นิดเดียวบ่เผ็ดพริกนี่เจ้
อ่า แม่นบ่บักพริกสวนใดว่าบ่เผ็ดแหม
บ่เผ็ดบ่เผ็ดพริกนี่บ่เผ็ด
อะฮะ ว้าวเล็บน้ำมะขามเหรอเนี่ยหรือน้ำตาลเก็บไม่ต้องใส่เยอะ
แม่น อันนี้น้ำปลาร้า
อันนี้น้ำปลาร้านัวๆค่ะขาดน้ำปลาร้าบ่ได้เด้ออยู่อุดรเด้อกินปลาแดกฟาบอาดน่าน้อยเป็นตาแซ่บแท้แค่เบิ่งก็น้ำลายไหลแล้ว
เออนั่นล่ะอันลืมเขียนเลขเออเขียนแล้วเด้อเนาะ
อืมแซ่บๆๆๆ
แม่นบ่เลขอันนั้นถูกบ่นั่นวางอยู่หั่นน่ะเบิ่งเลขเด้อล่ะเด้อ
ฟับ ตับ ว้าว น้ำลายหนูแตก มาเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอยากจะกินนำก็เต็มที่กับชีวิตวันนี้ กินแล้วตัวไผตัวมัน <laughs> ว้าว
อ้าวตั้งโดนเราลืมกดบัดนี้
อามามามา ต้องทำให้จบ อาใส่ถุง บัดนี้สิไปกินให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เออมื้อแลงมีหยังบอกเด้อ
อืม
แล้ว
<laughs> ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่เรื่องอื่นไม่ต้องเอามะม่วงยำไว้ก่อน
เฮ้
<laughs> เอาม่วงยำแซ่บๆ